สวัสดีครับผมสวัสดีครับพี่น้องปองปาย FC สู่ผู้สู่คนเลยครับผม ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องแจ็คกี้ Channel วิถีถิ่นกินเที่ยวทั่วทีปครับผมพี่น้อง นี่ครับผม เล้งกระดูกหมูต้มเปื่อยๆครับผมพี่น้อง เต็มท่าซ้ำเต็มถ้วยอะหยะครับผม สิกินได้เบิดบ่บุนี่ โอ้เปื่อยๆแข็งๆพี่น้องโอเคครับบ่เว้าหลายใหญ่ห่างกินเด้อครับผมแต่ก่อนอื่นนะครับผมฝากพี่น้องกดติดตามกด Subscribe กดแชร์ให้นะพี่น้องผมโดนๆได้เฮ็ดคลิปจักเที่ยหนึงเนาะครับผม โอเคครับขอบคุณล่วงหน้าพี่น้องครับผมโอเคครับลุยเลยครับผม <laughs> บ่พ้นข้าวเหนียวห่อหนึ่งครับผมห่อใหญ่ๆพี่น้อง กินน้ำจิ้มแซ่บๆจักหน่อยจะเข้าพี่น้อง นี่เบิ่งนะครับ สิเอาให้ทุกตอนเลยเนาะ ที่สิงัดสิแงะออกมาได้พี่น้อง เอาจับเอาข้ามขาวจับเอาเลย ใส่ซ้อนนี่เด้อพี่น้องขดออกมา จัง คัก ไข่ นี่ เนาะ สดน้ำจิ้ม ผ่านไปอันนึง ลงไว้นี่ แน่นอนครับ จำพี่น้อง เบิ้งเบิ้ง มันลองนะ ติดแขวติดข้างอะจังไปแงะที่หลัง กระดูกอยากกลืนดู กินเท่าที่กินได้นะพี่น้อง ไข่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  ผู้ใดเคยกินสมองก็บอกเลยได้ว่าเป็นยังไง อันนี้รสชาติกะผมบ่ฮู้ดอกรสชาติสมองก็สิเป็นเอเล่เอเล่เนาะ เพราะว่านี่แค่ไข่เนาะแต่ว่า เอามือมาจับอีกผมกินผู้เดียวพี่น้อง บ่เป็นหยังครับ บ่ถือ อันที่สองอันที่สาม <coughs> บังดูพี่น้อง ยังไง เบิ่งเนี้ย เขาซื้อมาห่อเดียวเด้อพี่น้อง มันก็คือเบิด เบิดกับใส่นี่เพียวๆเลย จังหวะ ติดแขวติดข้างเราครับว่ากันที่หลัง มันก็ไม่ติดอยู่หลังพี่น้อง เป็นจังได๋สิเอาอะไรนี่มันแซ่บๆนี่ หมดเท่าใดครับ เยี่ยมกับเออแล้วพี่น้อง นี่ มาเพิ่มความอ้วนให้ท้อง ปรุงไว้นี้ เบิดละพี่น้องเหลือซ้ำนี่ละ เนี่ย คำสุดท้ายเบิดละ เขา คัก โอ้ย อ๋อโอ้ยยัง นะครับ สุดยอดเด้อพี่น้องลาบ หวาน เดี๋ยวฟองใส่หนาได้ ขออภัยด้วยครับ การกินแบบ เบิ่งมุมมาม สไตล์ไผสไตล์มันพี่น้อง มักกะเบิ่งครับ บ่มักกะให้เบิ่งครับ <laughs> นี่ อุ้ย เบิ่งพี่น้อง เบิ่ง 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 มึงนะพี่น้อง ไขกระดูก ครับผม โดนๆ ก็ได้เฮ็ดคลิปจักเทื่อหนึ่งพี่น้องเอ้ย กะอย่าลืมกันครับผม อย่าจั่งใดกะฝากเป็นกำลังใจกันนะครับผม โดนๆ ได้เฮ็ดคลิปเนาะพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจกันคือเก่าผม สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ สวัสดีครับ